กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Happy SME นะครับกับช่วงสุขชวนคุย ก็ยังคงเป็นปริศนาตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ว่านี้ที่น้องก้าวซึ่งเป็นผู้สังเกตการความสุขของเราเข้าไปอยู่ในออฟฟิศเขานาน 1 วันเต็มๆนะครับวันนี้ผมจะเฉลยพร้อมกันแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของธุรกิจที่ว่านี้นั่งอยู่ข้างผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเก่งครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณเก่งนะครับเจ้าของธุรกิจ opendream ต้องถามหน่อยฮะว่า opendream นี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรฮะ
เราเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเทคโนโลยีกับภาคสังคมเขาด้วยกันครับ เราพบว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันช่วยทำให้งานเร็วขึ้นแต่เราก็อยากทำให้เทคโนโลยีเนี่ยไปถูกใช้ในภาคสังคมด้วยนั่นคืองานหลักของ opendream ครับ
และจริงหรือเปล่าที่หลายคนบอกว่า opendream รับเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับสังคม
งานหลักๆโดยมากครับโดยประมาณ 95% จะเป็นงานที่พยายามที่จะมันสร้าง Impact ให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีก 5% จะเป็นงานที่เป็นงานภาคธุรกิจทั่วไป
ค่ะ เห็นน้องๆในออฟฟิศมีแต่เด็กรุ่นใหม่กันหมดเลย อันนี้เลือกแต่เด็กรุ่นใหม่มาทำงานเหรอคะ
มันเป็นโอกาสที่ ช่วยไม่ได้ครับคือเนื่องจากมันมีเด็ก
ครับ
เต็มไปหมดเราก็เลยแบบว่า เราด้วยตอนที่ผมเริ่มออฟฟิศเนี่ยผมก็ค่อนข้างเด็กมากเลยครับมันก็เลยแบบว่าพยายามที่จะเอาคนที่อายุใกล้ๆกันเข้ามา มันก็เลยเป็นเหตุให้อายุเฉลี่ยค่อนข้างต่ำกว่า25ประมาณ 27-28 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับดร.ฮะการที่มีกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้ามาในออฟฟิศเยอะๆอย่างนี้นะฮะมันมีข้อดีข้อเสียไงบ้างฮะ
คือ ผมว่าด้วยงานของเขาเนี่ยนะครับที่เป็นเรื่องของ
ครับ
เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะมีทักษะนะครับมีความคุ้นเคยแล้วก็มีความสนใจในเรื่องตรงนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณเก่งเองเนี่ยก็เป็นคนวัยใกล้เคียงกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ดูเหมือนว่าเคมีคอลมันจะตรงกันก็จะคุยกันได้ง่ายขึ้น
ครับ
คงไม่ยากที่คนวัยเดียวกันคิดคล้ายๆกันแล้วก็สนใจเรื่องเดียวกันจะมาอยู่รวมกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ทำมาหลายปีแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ครับทำมากี่ปีแล้ว
ทำมา5 ปีครับ
5 ปีและการที่เรารับเด็กใหม่ๆเข้ามาเยอะเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม
มันก็จะมีเรื่องเด็กยังไงก็เป็นเด็กครับคือ แล้วตอนนั้นผมก็เป็นเด็กด้วย <laughs> มันก็เลยเหมือนกับให้เด็กมาคุมเด็กมันก็จะ เด็กๆกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะทำก็คือเราพยายามที่จะหาคนนอกที่เป็นพี่อายุ เยอะๆแล้ว
ครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีแบบพี่อายุ40กว่าๆเขาทำงานสายเทคนิคมาค่อนข้างนานแล้วเขาอยากเข้ามาช่วยเสริมให้เด็กมันก้าวผ่านช่วงจากเด็กกลายเป็นโตได้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยเป็นเหตุหนึ่งถ้าเกิดดูใน VTR แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีคน ที่ค่อนข้างอายุเยอะๆหน่อยมาช่วยมาเป็นเหมือนกับเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆเพื่อที่จะได้ว่าเขาโตไปเขาน่าจะเป็นแบบนี้ได้
พูดถึงข้อปัญหากับอุปสรรคแล้วเนี่ยพูดถึงข้อดีมั้งคะข้อดีค่ะจากประสบการณ์ที่รับเด็กมาทำงาน
คือข้อดีอย่างหนึ่งคือสมัยที่เราทุกคน
ครับ
ยังเป็นเด็ก <laughs> เราจะมีพลังเยอะแบบว่า
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะไปหมดอันนั้นคือข้อดีมากที่ทำให้เราแปลงพลังที่มันพลุ่งพล่านตรงนั้นมาให้กลายเป็นงานให้ได้
อืม อืม
อืมนะฮะดรมีอะไรเสริมไหมฮะเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะบางทีแล้วมันก็มีปัญหาเหมือนกันแต่พอมันมีข้อดีบางส่วนที่เมื่อกี้ดรบอกนะฮะมันทำให้องค์กรเนี่ยมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นไหมฮะ
คือผม ถ้าเรามองเห็นว่าปัญหาเนี่ยมัน
ครับ
มีอะไรบ้างนะครับเราก็คงต้องค่อยๆแก้ไปไม่ว่าเราจะเลือกคนกลุ่มไหนก็แล้วแต่มันจะมีปัญหาบางประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นกับเราอยู่เสมอในเมื่อเราตัดสินใจแล้วบอกว่างานของเราต้องใช้คนกลุ่มนี้เราต้องอยู่กับคนกลุ่มนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าปัญหาคืออะไรเราก็พยายามจัดการมันอย่างที่เมื่อกี้คุณเก่งพูดก็คือพยายามที่จะจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ คนเนี่ยพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งมันจะมีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นเองนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันจะบรรเทาลงไปเองเวลาจะช่วยได้ครับ
เห็นในออฟฟิศนะคะมีไม่มีแผนกเซลล์ที่เมื่อกี้น้องก้าวบอกอะค่ะมีแผนกไอทีแล้วก็มีแผนกเหมือนแอปพลิเคชันใน VTR นะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยให้คนที่เป็นพนักงานไอทีออกไปรับงานเนี่ย มีคนบอกว่าคนไอทีเนี่ยเขาจะพูดไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
พูดง่ายๆว่าพูดไม่รู้เรื่อง
ทำไมถึง
อืม <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นเปล่าคือผมไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่าคนข้างนอกเขาพูดอย่างนั้น
คือมันแบบว่าเราอะไรนะความที่พวกเทคโนโลยีเนี่ยมันคุยกับคอมเยอะเพราะฉะนั้นบางทีวิธีการคุยกับมนุษย์ทั่วไปมันอาจจะแบบว่าสั้นหรือว่ากระชับ
อืมอืมอืม อืม
หรือว่าไม่รู้เรื่องกว่าปกติอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นปัญหาจริงๆครับแต่ว่าคือการที่ทีมผมไม่มีเซลล์เองเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามันพบว่าพอถึง คือมันเราเริ่มมาจากคนน้อยเพราะฉะนั้นเงินเราก็น้อยเราก็เลยพยายามที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ทำงานอื่นๆได้ด้วยเซลล์ก็เป็นหนึ่งในงานนั้น อย่างผมเองเนี่ยผมก็เพิ่งพูดรู้เรื่องแบบนี้เมื่อสัก <laughs> 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่า มันจะต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงแต่ว่าข้อดีคือเนื่องจากงานเราเป็นงานเทคโนโลยีครับ
ค่ะ
คนที่ จะขายงานได้ก็ควรที่จะรู้ข้อจำกัดของเทคโนโลยีนั้นๆอันนี้คือจุดที่พยายามให้น้องเรียนรู้ว่าทำไม พวกเจ้าจะต้องออกไปคุยกับคนข้างนอกบ้าง <laughs> เพราะว่าจะได้รู้ว่าคือถ้าคนที่อยากได้งานนั้นได้คุยกับคนที่ทำโดยตรงเขาก็จะรู้ทันทีว่างานความคิดเขามีข้อจำกัดอะไรบ้างแล้วทางเลือกมันจะเป็นอะไรบ้างเพราะว่าคนทำเองมาคุยเอง
อื ม อืม
อันนั้นคือจุดที่เราพยายามทำให้ คนในทีมรู้ว่าทำไมต้องออกไป
ครับผลลัพธ์ที่เมื่อกี้ คุณเก่งบอกว่าการที่ส่งคนไอทีไปเนี่ยบางครั้งตอนแรกอาจจะไม่ได้งานกลับมาบ้างบางครั้งอาจจะไปสื่อสารกับลูกค้าไม่รู้เรื่องนะอุปสรรคจริงๆแล้วที่มีหลังจากนั้นล่ะคือต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่าที่จะ สามารถใช้คนที่มีอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยไปสื่อสารกับคนภายนอก และก็สามารถได้งานกลับมา
มันแล้วแต่คนครับบางคนก็จะบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอันนั้นก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่าอย่างกรณีผมเองเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ปีครับถึงจะเริ่มสื่อสารได้ว่าตัวเองจะทำอะไรนั่นคือเหตุผลให้ที่ผมต้องมีผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งคอยเป็นแบบอย่างแล้วก็คอยดูว่าจริงๆแล้ววิธีการปฏิสัมพันธ์กับสังคมมันควรจะเป็นยังไงแล้วหรือว่าวิธีการทำงานกับคนอื่นควรจะเป็นยังไงครับแต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดเทียบจากรุ่นน้องที่ทำอยู่ครับจะใช้เวลาประมาณ3 ปีครึ่งถึง4 ปีเขาถึงจะเริ่ม พูดภาษาคนรู้เรื่อง
<laughs> ดรค่ะแล้วการทำงานที่ไม่มีแผนกเซลล์แบบนี้ค่ะแล้ว
ครับ
ให้พนักงานไอทีออกไปรับบีฟอย่างเงี้ยมีผลดีอย่างไรอะคะหรือมีข้อด้อยอย่างไรอะคะดร
คืองานของ opendream เนี่ยผมคิดว่าเนื่องจากว่างานของเขาเนี่ยเป็นงานที่เป็นเชิงเทคนิคนิดหน่อยดังนั้นเนี่ย คนที่จะออกไป พูดหรือขายงานหรือจะ รับไอ้ตัวความต้องการของลูกค้ามาเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับดังนั้นมันก็เลยอาจจะไม่มีปัญหาเยอะมากนะที่จำเป็นจะต้องแยกแผนกเซลล์ออกจากฝ่ายดีไซน์หรือว่าฝ่าย programming อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นไปได้นะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าลูกค้ากลุ่มนี้นะครับเวลาคุยกับคนที่จะมาเสนองานเนี่ยอยากจะได้คนที่รู้เรื่องเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปก็คิดว่าคงไม่ได้แปลกอะไรฮะที่จะใช้โปรแกรมเมอร์ที่พูดจารู้เรื่องออกไปคุยกับลูกค้า
อืม ค่ะ
ครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะใน VTR อย่างน้องก้าวที่ไปสำรวจมา1วันเต็มๆเขายังไม่รู้เลยว่าคุณเก่งเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีลูกน้องไม่มีเจ้านายชัดเจนใช่ไหมฮะ
ผมพยายามจะทำให้มันเป็นแบบนั้นครับคือพยายามไม่มี ลำดับข้างในว่าใครเป็นอะไรคือทุกคนก็พยายามที่จะคือทุกคนมีคล้ายๆกับเป็น job description ของตัวเองว่าตัวเองจะต้องทำอะไรและรับผิดชอบหน้าที่นั้นอย่างหน้าที่ผมก็จะเป็นแบบว่าไปคุยกับคนข้างนอกคอยพยายามแปลงความคิดของเขาให้กลายเป็นงานเทคนิคให้ได้ว่าแล้วมันควรจะต้องทำแบบไหนนะครับ แต่ว่ามันก็อดช่วยไม่ได้ที่ มันผมจะมีหมวกล่องหนใส่ให้เห็นอยู่ว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทเลยผมเคยพยายามคุยกับน้องว่าอย่าคิดว่าผมเป็นเจ้าของผมเป็นเพื่อนร่วมงานคืออยากให้ผมทำอะไรก็ใช้ผมมา
อ๋อ ครับครับ อืม อืม
มันก็มีน้องบางคนที่แบบว่า พี่ทำไอ้นี่ให้หน่อยครับอะไร
อ้าวเป็นงั้นไป
ซึ่งผมยินดีมากที่เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันคืออย่างน้อยเขารู้ว่าผมทำอะไรได้แล้วเขาก็ใช้ผมให้ทำงานนั้นซึ่งผมยินดีมากทีนี้ มันอาจจะเป็นด้วยความที่คือผม ก่อนหน้านี้ผมทำงานในที่ที่มันมีอะไรเยอะแยะแล้วเรารู้สึกว่าบางทีมันช้าอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ opendream เองมันเล็กมาก
อืม
มีแค่20กว่าคนเพราะฉะนั้นการไปสร้างชั้นการสื่อสารเยอะๆข้างในมันอาจจะทำให้
อืม
งานมันช้าไปเอง
อืมอืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมี มีชั้นบางๆที่กั้นระหว่างผมกับน้องอยู่ระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่โอเค
ครับ อ่า
ช่วยไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะต้องเป็นแบบนั้นซึ่งก็
ครับ
ต้องยอมรับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พนักงานทุกคนก็มีความสุขดีแต่ต้องถามคุณเก่งว่าการที่เราไม่ได้มีการแบ่งชั้นอย่างชัดเจนเนี่ยนะฮะในความเป็นลูกน้องความเป็นเจ้านาย และประสิทธิภาพของการทำงานล่ะเรื่องของคุณภาพงานมันได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
มันก็มีข้อดีและข้อเสียเท่าที่ผมเจอมา
ครับ
คืออย่างแรกเลยคือ ถ้าเกิดคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะงงเลยว่า พวกเองทำอะไรกัน <laughs> เราก็จะประมาณว่าแล้วผมจะต้องฟังใคร แล้วมันก็ต้องใช้เวลาสักพักนึงในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ มันก็ ลำบาก อยู่เหมือนกันในช่วงแรกๆครับแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็เหมือนกับว่าก็สบายเพราะว่าทุกคนก็ดูแลตัวเองได้แล้วก็พออย่างเช่นแบบว่า opendream พอผ่านมา5 ปีเนี่ยนับประมาณปีที่4เนี่ยมันจะเริ่มมีน้องบางคนที่จะเริ่มโตขึ้นมาเพื่อออกมายืนอยู่ข้างหน้าเพื่อจะบอกทีมว่า
อืม
เราน่าจะแก้อะไรกันตรงไหนนะครับคือมันผมคิดว่ามันก็เป็น มีข้อดีและข้อเสียแต่ข้อเสีย เนี่ยถ้าเกิดจัดการมันไม่ได้ก็น่าจะเป็นแบบทีมพังไปเลยครับเพราะ
ก็ถือว่าตอนนี้ลงตัวสำหรับ opendream แล้วนะฮะ
ตอนนี้ยังลงตัวอยู่ครับ
ครับต้องถามดรว่าพอ opendream เนี่ยเขาลงตัวของเขาแต่ถ้าธุรกิจอื่นที่เรา เห็นอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเห็นรายการเราแล้ววันนี้เขาจะทำอย่าง
ครับ
opendream มันเหมาะหรือไม่เหมาะไงบ้างฮะอาจารย์
คือ ผมว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ครับ
opendream เนี่ยเป็นองค์กรที่รวมคนที่มี Creative อยู่
ครับ
ซึ่งไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราทำงานในลักษณะอื่นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องทำมากขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ไอเดียที่บอกว่าถ้าเราเป็นองค์กรเล็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลำดับชั้นการบังคับบัญชาที่มากเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าเอาแต่พอประมาณนะครับถ้าเราจำเป็นจะต้องทำงานที่ใช้สมองมากใช้ความคิดสร้างสรรค์มากไอการมีโครงสร้างเยอะๆไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่มัน ต้องการเรื่องของประสิทธิภาพที่สูง ต้องงานเป็น routine ซ้ำซากหรือ งานที่มันจะต้องการความรัดกุมเนี่ยผมว่า process การควบคุมดูแล
ครับ
process การมีการตรวจเช็คกันการมีแบ่งหน้าที่กัน อันนั้นก็อาจจะมีความจำเป็น
ครับ
นะครับ แต่ละองค์กรเนี่ยควรจะหาจุดที่มันสมดุลสำหรับตัวเองนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ขนาดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าขนาดเราเล็กเนี่ยอยู่ในขอบข่ายที่ คนที่เป็นเจ้าของ หรือว่าคนที่เป็น ผู้บริหารสูงสุดสามารถดูแลได้
ครับ
เป็นไปได้ครับไม่ต้องมีโครงสร้างเยอะแยะซับซ้อนมาก เรายังดูแลได้ แต่ถ้าเมื่อองค์กรใหญ่ขึ้น เราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องโครงสร้างเข้ามาช่วย เพราะคนคนหนึ่งคนสองคนดูทั้งหมดไม่ได้หรอก
โอ้นะฮะก็ความเหมาะสมขึ้นอยู่กับธุรกิจของเราขึ้นอยู่กับพนักงานแล้วก็ตัวองค์กรด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะอยากจะทราบอะค่ะว่าอย่างน้องๆเองเนี่ยเขารู้สึกยังไงคะในการดำเนินงานที่เป็นแนว CSR ซะส่วนใหญ่แบบนี้
มันก็ประกอบไปด้วย สองกลุ่มหลักๆครับคือกลุ่มแรกก็รู้สึกว่า
ค่ะ
นี่แหละฉันเกิดมาเพื่อทำงานประมาณนี้
ค่ะ
ก็ซึ่งนั้นก็ดีใจด้วยที่เขาได้พบสิ่งที่เขารักเลยครับ แต่ก็จะมีกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มยุคหลังๆครับ คือเท่าที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยจะใช้เวลาอีกสักประมาณปีครึ่งถึง2 ปีถึงจะให้น้องๆในทีมรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
อืม
เอาแค่แบบว่ากำลังทำอะไรอยู่ยังไม่ได้บอกว่า ตัวเองทำเพื่อใครเดี๋ยว
ครับ
จะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง มันก็ยังต้องเรียนรู้กันอยู่ครับ ว่าเราทำอะไรกันอยู่แล้วก็ แม้กระทั่งพวกผมเองผมก็ยังต้องเตือนตัวเองว่าคือสิ่งที่เราทำทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อ คนอื่นคนเดียวนะแต่เราต้องทำให้ทีมเราอยู่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะแบบว่า
ครับ
ทุกคนจะต้องคอย รู้สึกตัว เรื่องพวกนี้อยู่ตลอด
แต่น้องๆส่วนใหญ่ก็มีความสุขในการทำงานนะเห็นคลิปสนุกสนานมาก
ครับ
ผมคิดว่าโดยมากเขาสนุกกันครับเขายังมีความสุขกับงานอยู่
ครับตอนนี้มีพนักงานประมาณ20กว่าคนใช่ไหมฮะอนาคตเผื่อจะมีเป็นพันคน
ค่ะ
เป็นบริษัทใหญ่ๆขึ้นมาเราจะใช้แนวคิดนี้ไหมฮะ
มันก็เป็นสิ่งท้าทายที่ ผมคิดกันมาอยู่ตลอดว่าจะทำยังไงถ้าสมมติว่าเราใหญ่มหาศาลเนี้ยมันก็มีสองทางครับคือทางแรกคือเราจะไม่ใหญ่แต่ว่า20กว่าคนเนี้ยทำงานให้เท่าได้กับให้เท่ากับคนพันคน
อืม
กับอีกวิธีหนึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องกลายเป็นพันคนจริงๆเนี่ย แผนของผมก็คือผมจะแตกให้มันเป็นบริษัทย่อยๆเป็นกลุ่มขนาดเล็ก
อืม
ไม่เกิน20กว่าคนแล้วก็ให้ทุกคน ดูแลกันเองตามทักษะของแต่ละกลุ่มแล้วก็ทุกอันยังเชื่อมกันอยู่ด้วยจุดมุ่งหมายอันเดียวมันมีรูปแบบอันนี้ที่โคลัมเบียครับชื่อ Prague Soft
ครับ อืม
เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดประมาณ500คนครับแต่ว่าข้างในเขาเป็นบริษัทย่อยๆประมาณ30บริษัทอยู่ในตึกเดียวกันแล้วแต่ละคนก็จะแบบโฟกัส เฉพาะทักษะของตัวเองอันนี้คือผมคิดว่าน่าจะเป็นโมเดล ที่น่าจะใช้ได้สำหรับ Open Dream ถ้าเรามีพันคนขึ้นมาจริงๆ
ครับเขาคิดว่าจะไม่เปลี่ยนแนวคิดนะไม่กลับไปสู่แนวคิดที่ธุรกิจอื่นๆเขาทำกัน
ต้องบอกว่าคือ Open Dream มันเป็นการทดลองครับคือผมทดลองกันมา5 ปีแล้วตราบใดที่มันยังพอได้อยู่ผมก็ยังเชื่อว่ามันยังมีอะไรให้ทดลองต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ก็ต้องรอกันดูกันครับ
ครับมีวิธีการไงฮะที่ทำให้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีความสุขตลอดเวลา
บอกยากว่าเขามีความสุขตลอดเวลาหรือเปล่าเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ มันทำงานได้สนุกแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยถ้าเกิดดูใน VTR เนี่ยจะเห็นว่าผมทำกระดาษไว้แผ่นหนึ่งที่พยายามจะบอกว่างานแต่ละชิ้นเราควรจะตัดสินใจรับมันยังไง
ครับ
ทีนี้เนื่องด้วยความที่ Open Dream เองเนี่ยมันพยายามทำงานเสริมศักยภาพสังคมเพราะฉะนั้น บางทีเราก็จะไม่สามารถขยายกำไรได้แบบมหาศาลมากเราก็จะพยายามให้เขาเรียนรู้ว่างานที่เขาทำเนี่ยมันพยายาม สร้าง ผลกระทบอะไรบ้างอันนั้นน่าจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่พยายามทำให้เขาเห็นว่าการตีคุณค่าของงานเนี่ยมันไม่ได้แค่ถูกตีด้วยเงินเฉยๆแต่ว่าถูกตีไปด้วย คุณค่าของตัวงานเองเนี่ยแบบอีกแบบนึงก็คือพยายามที่จะเสริมศักยภาพให้เขาเก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเขาอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเกิดจะเห็นใน VTR เช่นกันอย่างเช่นว่าเราพยายามให้เขาวาดรูป
อืม
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ให้เขาวาดรูปเก่งหรอกเพียงแต่ว่าให้เขาออกมาจากงานที่มันจมๆอยู่แล้วก็พยายามทำอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นคือผมพยายามจะสร้าง
ครับ
dynamic ข้างในให้มันไหลๆบ่อยๆหลายๆครั้งเราจะเอาคนข้างนอกเข้ามาที่แบบว่า
ครับ
ต่างกันสุดขั้วกับเราเลย อย่างเช่นเอานักการละครมาทำให้ทีมมันปวดๆนิดนึงแล้วก็ให้ทีมเรียนรู้ว่าคนที่ต่างกับเราเป็นยังไงอันนี้ผมคิดว่าคือมันก็ไม่เชิงเป็นการทำให้มีความสุขเขาอย่างเดียวเพียงแต่ว่าให้เขาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ อยู่กับสิ่งพวกนั้น ส่วนวิธีทำให้ ออฟฟิศอยู่ได้ก็ นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทุกคนควรจะต้องคิดว่าเราไม่ควรจะขาดทุนย่อยยับ
แม้ว่าทำเพื่อสังคมส่วนใหญ่ก็ตาม
ใช่ เราไม่ควรจะขาดทุนย่อยยับอย่างน้อยให้มันตีค่าให้ได้ว่าสิ่งที่ขาดทุนไปเราขาดอะไรแล้วเราจะไปหาอะไรมาทดแทนได้
อื
ครับ
ม
จุดเริ่มต้นของ แนวคิดอย่างนี้นะคุณเก่งคือหลายคนก็บอกว่านี่มันเป็นแนวคิดที่เราไม่ค่อยเห็นจากธุรกิจอื่นๆมากเท่าไหร่เรามีจุดเริ่มต้นไงบ้างฮะ
คือตัวแก่นของมันนะครับมันเริ่มจากเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยผมคุยกับพี่คนหนึ่งถ้าเกิดในวิทยาเหมือนกันพี่คนที่ตัวสูงๆเขาเป็นคนที่อายุมากแล้ว40 กว่าแต่ก็ยังทำงานสายเทคนิคอยู่ไม่เป็น manager ไม่เป็นอะไรพวกนี้เขาบอกเองว่าเขาชอบทำแบบนี้ มันก็เลยได้เรียนรู้ว่าถ้าเราทำยังไงเราถึงจะทำให้คนในออฟฟิศ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ มันจะมีวงกลมอยู่3วงที่พี่เขาจะพูดบ่อยๆเวลาน้องบางคนเริ่ม สับสนว่าตัวเองยังควรจะอยู่ทางนี้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าประกอบด้วย3วงเขียนว่า รัก เศรษฐกิจแล้วก็ world class คือถ้า3วงนี้มันซ้อนกันแล้ว ถ้างานที่เขากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันอยู่ตรงกลางคือดังได้ทั้งความรัก เลี้ยงตัวเองได้แล้วเขาทำได้เก่งเขาควรจะทำอันนั้นต่ออันนั้นคือแกนกลางที่เรา พยายามที่จะสร้างมันรวมถึงผู้ร่วมก่อตั้งทุกคนรวมถึงว่าทุกคนที่อยู่ในออฟฟิศพยายามที่จะให้เกิดปัจจัยทุกอย่างที่จะส่งเสริมไปสู่ สิ่งนั้นคือถ้ามอง opendream เนี่ย opendream จะไม่มีใครเก่งแบบ เก่งสุด
สุดโต่งอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนจะแบบว่าเท่าๆกันหมดแต่ถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ย เราเชื่อว่าเราเป็นทีมที่ก็ เก่งระดับโลกครับ
ครับก็มี3วงที่อยู่พร้อมๆกันเพราะว่าถ้ามีวงไหนวงหนึ่ง
ครับ
และก็อีก2วงที่เหลือไม่มีมันก็อยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเก่งมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับคุณเก่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราและ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมคงจะได้เรียนรู้นะครับว่าองค์กรยุคใหม่ที่มีคน Generation Y เนี่ยมากๆเนี่ยนะครับเขามีบรรยากาศในการทำงานเนี่ยอย่างไร สำหรับองค์กร ที่ได้ผ่านระยะเวลามายาวนานและเริ่มมีพนักงานที่เป็นพนักงาน รุ่น Gen Y เนี่ยเข้ามาทำงาน ในช่วงแรกเนี่ย ท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดกับเขาเล็กน้อย แต่ถ้าหากว่าท่านเข้าใจนะครับว่าคน Gen Y เนี่ยมีข้อดีอะไร และเขามีไลฟ์สไตล์มีวิถีชีวิตวิธีการทำงานในอย่างไร แล้วองค์กรเนี่ยนะครับมีกระบวนการในการที่จะปรับจูนเข้าหากัน ท่านจะใช้ประโยชน์จากคน Gen Y เนี่ยได้หลายเรื่องเลย แล้ว องค์กรของท่านก็จะเป็นองค์กรที่มีความสุขครับ
ตัวอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้นะครับก็เป็นภาพที่เห็นชัดเจนเลยฮะว่าการบริหารกลุ่มคนแต่ละกลุ่มนะครับก็ต้องมีรูปแบบวิธีการที่แตกต่างออกไปนะครับอย่างกลุ่มที่เห็นก็คือกลุ่ม Gen Y นะครับที่ต้องมีวิธีการและรูปแบบเฉพาะพอสมควรนะฮะดร.ฮะ
ครับกลุ่มที่เป็น Gen Y นะครับแล้วโดยเฉพาะงานของ opendream ด้วยเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าคงมีลักษณะเฉพาะตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศในการทำงานที่เราได้คุยกันไป
ครับ
เรื่องของการที่มันไม่ได้มี
ครับ
ชั้นของการบังคับบัญชาที่มันซับซ้อนวุ่นวายมากนักนะครับแล้วก็เรื่องของความเข้าอกเข้าใจกัน ความสามารถในการทำงานด้วยกันเป็นทีมนะครับผมคิดว่าคุณเก่งเนี่ย
ครับ
เน้นหลายครั้งว่าเราจะทำงานกันเป็นทีมนะครับพูดถึงคำว่าทีม ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
นะครับก็เป็นโมเดลพิเศษนะผมคิดว่าเป็นโมเดลพิเศษสำหรับคนที่ทำธุรกิจลักษณะแบบนี้ เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของการทำงานเนี่ย มีความสนุกสนานนะมีความสนุกสนานแต่นั้นมันยังไม่ใช่
ครับใช่ครับ
สิ่งที่เราเรียกว่าความสุข เราจะเห็นได้ว่าคนที่เวลาจะทำงานแล้วมันจะมีความสุขได้ก็คือว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักถูกไหมฮะได้เห็นความสำเร็จของงาน
ครับ
ได้เห็นน้องๆของเขาที่ เติบโตขึ้นมานะครับมีอะไรมีวุฒิภาวะสูงขึ้น ผมว่าเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบของ Happy SME อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็อย่างที่ดร.บอกว่ารูปแบบเฉพาะของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
จะมาลอกเลียนก็คงจะต้องลอกเลียนแต่เฉพาะที่ใช้ได้เท่านั้นเองนะครับ
ครับครับ
วันนี้นะครับเราได้ข้อมูลไปเต็มอิ่มเลยนะฮะคุณยูฮะเรื่องของการบริหารคน Gen Y นะครับที่สร้างระหว่างเรื่องของความสมดุลนะครับเรื่องของความสุขต่างๆนะครับที่ทำให้ทุกฝ่ายนะครับมีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับและอย่างที่เราทราบกันดีว่าคุณภาพของงานนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนในองค์กรนั้นๆแหละครับ
ครับ
ค่ะ และติดตามรายการของเรานะคะ ได้ในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ทางช่อง Nation Channel ค่ะ
แล้ววันนี้เหมือนเช่นเดิมนะครับที่ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกชัยอภิศักดิ์กุลเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับดร.ครับ
และสัปดาห์หน้านะคะ องค์กรแบบไหนที่จะมาให้ความสุขและรอยยิ้มกับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรา3คนรวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีครับ